สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน ShopBack นะครับ ไม่ได้จะมาเล่นเกมอะไรนะครับ คือวันนี้ผมจะมาสอนใช้นะครับ ใช้เงินใน ShopBack ของเรานะครับ เป็นเงินที่แบบเราใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายในการซื้อของออนไลน์นะผมจะไม่อธิบายนะว่าเราแบบได้เงินพวกนี้มายังไงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้แล้วกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องดูเงินเราก่อนนะว่าเงินเราพอหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตรงนี้หาร้านค้านะครับ หาร้านค้าที่เราจะลิงก์ไปนะครับ ผมจะซื้อของใน Lazada นะครับLazada แล้วกันเนาะ คือมันมีมากมายกว่านี้นะครับ Lazada Shopee อะไรต่างๆ นานา มีเยอะแยะนะครับ ผมจะเลือกเป็น Lazada นะครับกดเซตนะครับ ผมก็จะเลือกซื้อ Gift Voucher นะครับนี่เลยนะครับ เลื่อนมาดูสักนิดหนึ่งนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เงินผมมีเท่าไหร่เลย เห็นแวบๆน่าจะ50หรือ100นั่นแหละนะถ้าผมซื้อตัว50แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมซื้อตัวนี้แล้วกันนะครับ e-voucher นะครับ50 บาท รหัสส่วนลดแทนเงินสด50 บาท เมื่อซื้อสินค้าบน Lazada นะครับรหัสส่วนลดนี้สามารถใช้ได้1ครั้งต่อ1คำสั่งซื้อนะครับ โดยสะสมยอดนะครับ ใช้อะไรเนี่ยต่างร้านค้าได้เมื่อไม่มียอดขั้นต่ำนะครับ สามารถใช้ลดค่าขนส่งได้นะครับมาจัดเลยนะครับ กดซื้อตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันจะเด้งขึ้นหน้านี้มาให้เรานะครับเนี่ยเราก็ใช้เงินในบัญชีนี่เลยนะครับ กดบัตรเพื่อชำระเงินเลยนะครับ กดเสร็จก็รอมาดำเนินการนะครับ เนี่ยเขาก็จะส่งรหัสผ่านมายังโทรศัพท์ มายังเบอร์เรานะครับ นี่เป็นเบอร์ที่ผมผูกไว้เนาะเขาส่งเสร็จนะครับ การสั่งซื้อคุณเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับโอเค ดูรายละเอียด Gift Voucher นะครับพอซื้อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปซื้อของกันเลยดีกว่านะครับ ไป Lazada นะครับ กดมาตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ เปิดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งมันกำลังจะลิงก์ไปนะครับ คือเพื่อนๆสามารถใช้ได้กับสินค้าทุกสินค้าเลยนะครับอ่ะมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็เก็บโค้ดส่งฟรีเก็บนู่นเก็บนี่ไปหมดนะครับ ต่อไปนะครับก็มาเลือกสินค้าที่เราจะซื้อนะครับ แต่ผมเลือกไว้แล้วนะ ผมจะข้ามขั้นตอนการเลือกไปเลยแล้วกันนะครับ ฟึบเดี๋ยวกดซื้อไปเลยนะครับ กดฟึบมาหน้านี้แล้วนะครับ กดชำระเงินไปเลยนะครับ อ่ะพอมาถึงหน้านี้นะครับ เอากดผิด พอมาถึงหน้านี้นะครับ เอ๊ะ มันทำไมไม่ขึ้น Voucher ให้เอ่ย หรือว่า อ๋อ เราต้องไปคัดลอกหรือเปล่าครับ เดี๋ยว fail เอาใหม่นะครับ ไปดู Voucher ของเราก่อนนะครับ ไหนว่าคำสั่งซื้อดู Voucher นะครับ ต้องคัดลอกนะครับ ต้องคัดลอกมาก่อนนะ ลืมคัดลอกนะครับ วิธีดูก็กดมาตรงคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ดู Voucher แล้วก็กดคัดลอกนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ใส่คูปองส่วนลดเข้าไปเลยนะครับ ฟึบกดโอเคนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะแบบลดให้เราแล้วนะครับ คือมันจะไม่รวมแบบโค้ดส่งฟรีนะ มันจะไปนับรวมกับโค้ดส่งฟรีเรานะครับ โอเค เราก็เช็คของนะครับ เช็คของว่าครบหรือเปล่านะครับ ครบตามจำนวนที่เราต้องการหรือเปล่านะถ้าครบแล้วเราก็กดสั่งไว้เลยนะครับ สั่งซื้อ อุ้ย กดผิดดิ ต้องเลือกวิธีชำระก่อนนะครับเอาชิบหายแล้ว อ่ะเดี๋ยวกดชำระใหม่นะครับ กดชำระใหม่นะครับ คือผมจะเปลี่ยนเป็นปลายทางเนาะ เปลี่ยนเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมมีผ่อนชำระด้วยเหรอ <laughs> เก็บเงินปลายทางนะครับท่านสามารถชำระเงินผ่านพนักงานได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นยืนยันคำสั่งซื้อนี้นะครับ เนี่ยต่อไปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คือก็รอรับของตามปกติเราเลยนะครับ เราสามารถเช็คดูคำสั่งซื้อได้นะครับนี่เลยนะผมซื้อแชมพูไปนะครับ3กระปุกนะครับ โค้ดส่วนลดที่ผมใช้ไปนะครับมี2โค้ดนะครับโค้ดส่วนลด Lazada นะครับ แล้วก็โค้ด คูปองส่วนลดของ Lazada ที่มันมีให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธี ซื้อของนะครับ ซื้อของวิธี ใช้ Gift Voucher นะครับ ซื้อ Gift Voucher ใน ShopBack นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่างบ้าคลั่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย